ภาวะนั้นน่ะ ชีวิตมันไม่ได้เดือดร้อนอะไรหรอก แต่บางทีมันมันตันน่ะ นะ เพราะฉะนั้นตัวตนของคุณที่แท้จริงมันคืออะไร เพราะตอนนี้ เราทุกคน ย้อนกลับไปนะ รวมถึงตัวผมด้วย จริงๆแล้วตัวตนเราอ่ะ มันใสสะอาดมาก นะ บางคนบอกว่าทำไมผมดูเด็กจัง นะ เลขสามกว่าละ สามครึ่งละ สามสี่ สามห้าละ สามสี่อะ ไม่อยากแก่ นะ จริงๆแล้วอะ ตัวตนเราอะ มันใสสะอาดแบบนี้ พอเราเริ่มเกิดมา สภาพแวดล้อมของเรา เอาโคลนมาพอก นะ ให้เราเริ่มมีตัวกูของกู ขออนุญาตใช้พูดคำนี้นะ เริ่มแบบฉันเป็นคนนั้น ฉันเป็นคนอย่างนี้ ฉันต้องอย่างนั้น ฉันต้องอย่างนี้ ฉันต้องอย่างนู้น ฉันต้องอย่างนั้น ฉันต้องอย่างนี้ นะ เราเริ่มมี อะไรก็ไม่รู้มาระบายเรา ให้มันหนาๆไว้ แล้วเราก็ไม่สามารถ รับรู้ ความรู้สึกหรือคลื่นพลังงานที่มันวิ่งอยู่รอบๆนี้ได้เลย คุณไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ พลังงานอ่ะคุณสามารถดูด ดูดมาใช้ได้ฟรีๆ บางคนเถียง ไหนไม่เห็นเห็นเลย มือถือที่คุณใช้อยู่อ่ะ ทั้งคลื่นโทรศัพท์คลื่น Wi-Fi คลื่นอะไร คุณต้องเห็นไหม แต่คุณใช้ได้ สิ่งที่มองไม่เห็นไม่ใช่ไม่มี ประเด็นก็คือตัวตนของคุณเนี่ย ที่สูงกว่านี้ ทำไมมันมันมีอ่ะสมมติ ถ้าบอกว่ามันมีแล้วมันมีได้ยังไง อืม เราเกิดมา เพื่อที่จะทำให้ตัวเองดีขึ้นเจริญขึ้นกว่าชาติที่แล้ว ถ้าพูดตามหลัก เราตายมาหลายชาติแล้ว นะ ก่อนลงมาเกิดเนี่ยนะ อันนี้บนเมฆผมชอบวาดรูปแล้ว อันนี้เป็นแบบแอนิเมชันสไตล์ผมนะ <laughs> อาจจะน่าเกลียดหน่อย ตัวคุณก่อนเกิดมาเนี่ยได้วาดโปรแกรมมาไว้ละนะ ตุ๊ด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 ว่าจะให้คุณเกิดมาในครอบครัวไหน อะไรเพื่อเรียนรู้เพื่อที่จะสูงขึ้นสูงขึ้น เจริญขึ้น ดีขึ้นนะ เก่งขึ้น พอเริ่มตัน เมื่อคุณเกิดไปสักพักหนึ่ง เมื่อคุณเกิดไปสักพักหนึ่ง อันนี้นะ ทดไว้ในใจก่อนนะว่าจริงๆมีตัวคุณอีกคนหนึ่งที่กำลังดูคุณอยู่ตอนนี้ มีทุกคนมีนะ มีตัวคุณอีกคนหนึ่งนะ ที่กำลังดูคุณอยู่ อาจจะข้างบน อาจจะข้างใน เขากำลังมองดูคุณอยู่ และเขานั่นแหละเป็นคนคีย์คำสั่ง สั่งให้เจอเหตุการณ์ ที่รุนแรงครั้งที่หนึ่ง นะเช่นโดนโกงอ่าโดนโกงอีกรอบ โดนโกงอีกรอบ โอ้โหทำไมมันโดนโกงแล้วโกงอีกวะ บางคนอกหักอีกรอบ โดนอกหักอีกรอบนะ บางคน ยากจนอีกรอบยากจนแล้วยากจนอีกทำอะไรก็ทำไม่ขึ้นอ่านี่ทำอะไรก็เจออุปสรรคทำอะไรก็เจออุปสรรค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 ทำไมทำไมตัวตนเรามันส่งไอ้เรื่องแบบนี้มา ทุกคนรู้สึกโกรธไหม ว่าเอ้ย ส่งมาทำไมวะ ฉันเหนื่อยแล้วอะส่งเรื่องดีๆมาบ้างได้ไหมเนี่ยฮะ เขาจะบอกว่าจริงๆแล้วอะ เขาจะหยุดส่ง ก็ต่อเมื่อ คุณเปลี่ยน เปลี่ยนอะไรอ่ะ เปลี่ยนความคิดการกระทำและคำพูด เขาบอกว่าคุณควรจะออกจากตรงนี้ได้แล้ว เขาเลยส่งเหตุการณ์นี้มาให้คุณรู้สักทีอ่ะแกไม่รู้เหรอเอาส่งมาอีกเอ้าไอ้นี่มันโง่จังว่าส่งมาอีกเอ้ายังทำแบบเดิมอีกส่งมาอีกเขาต้องการให้เราทำแบบใหม่ได้แล้วจ้า อันนี้เหตุผลนะ เช่น เวลาทำงาน เราทำงานเนี่ย สมมติที่ทำงานเนี่ยให้เงินเดือน สองหมื่น แล้วเจอ เพื่อนที่ทำงานเนี่ย toxic เพื่อนที่ทำงานเนี่ย นินทา นะขัดขาบ้างเจ้านายไม่ดีบ้างเงินเดือน สองหมื่น แล้ว สิ่งที่เราไปก็คือไปทำงานก็คือไม่อยากไปทำงานเลยไม่อยากตื่นนอนเลย นะไม่อยากทำงานเลยที่ทำงานนี้มันแย่ไม่ดีเราทำยังไงอยากหางานใหม่ จริงไหม อืม อ่ะที่ไหนให้เงินเดือนเยอะนะ สองหมื่นห้า อ่ะ ว้าวย้ายเลย ทั้งที่จริงๆประเด็นก็คือ คุณมีความทุกข์เพราะคุณต้องลุกออกไปทำงาน เพราะคุณต้องไปเจอคนที่คุณไม่ชอบ แต่คุณตอนนี้ด้วยสังคมที่มันระบายคุณเนี่ย เอาเงินเป็นที่ตั้ง คุณก็เลยลืมไปแล้วนะพอได้เงินเดือนเยอะหน่อย ลืมไปแล้ว ว่าจริงๆแล้วนะ ที่คุณไม่อยากไปทำงานอ่ะ มันเพราะไปเจอคนแบบนั้นเจอคนแบบนี้ไอ้ตัวคุณเนี่ย พอคุณไปทำงานที่ใหม่เงินเดือน สองหมื่นห้าพัน ก็ส่งเพื่อนร่วมงานแบบเดิมเจ้านายแบบเดิมนะทำให้คุณกลับไปรู้สึกไม่อยากตื่นไปทำงานแบบเดิม เพราะตัวตนของคุณที่มันอยู่ตรงนี้ มันบอกว่า ตื่นสักที เลิกสักทีนะเลิกคิดจะไปทำงานสักที เลิกออกแรงเหนื่อยๆสักที คุณก็ต้องพัฒนาตัวเองไปเป็นอะไรแม่ค้าออนไลน์เจ้าของกิจการดิ้นรนเพื่อที่จะไม่กลับไปเป็นชีวิตแบบนั้นอีก ชีวิตคุณก็จะเริ่มเปลี่ยนไปอีกแบบนึง ก็คือคุณจะเริ่มเจริญขึ้น นะเป็นขั้นบันไดแบบนี้ผมชอบวาดรูปแบบนี้ คุณจะเริ่มเจริญขึ้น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  แต่ถ้าคุณไม่เจริญคุณก็ติดอยู่อย่างเงี้ยกลมๆนะกลมๆย้อนกลับมาทำไมผมรู้ กว่าผมจะมานั่งอยู่ตรงนี้ ผมเคยเป็นลูกน้องเขา ทำงานมาทุกอย่างแล้ว ทำกลาง ทำงานกลางวัน ทำงานกลางคืน แล้วก็คิดว่า เอ๊ะ ไม่ใช่ละ เปลี่ยนก้าวกระโดดแบบควอนตัมเหมือนกัน นะ แต่ตอนนั้นไม่ได้ก้าวกระโดดนะครับ นะ ค่อยๆ เป็นเจ้าของกิจการเล็กๆ กิจการใหญ่ๆ เปลี่ยนไปเรื่อย เปลี่ยนไปเรื่อย สุดท้าย พอมีเงิน เอ้า มันก็ไม่ใช่อีก สุดท้ายเราต้องการอะไรวะ เราต้องมาหาคุณค่าภายใน เราต้องการเชื่อมต่อภายในตัวเองแค่นั้น การเชื่อมต่อภายในตัวเองคืออะไร คือการที่เรารับรู้ได้ ว่าตอนนี้เรารู้สึกอะไร คนที่มาฟังผม ไอ้วันนี้พูดแล้วคุณอาจจะงงๆนะ แต่วันที่คุณเริ่มรู้อะไรบางอย่าง คุณกลับมาฟังแล้วคุณจะเข้าใจ ผมเข้าใจนะ ฟังทนฟังไว้ก่อนนะ แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าคนที่มาฟังผม ภายในคุณมันอะรู้สึกเรียกร้องว่าหยุดฟังซะหน่อย เหมือนจะมี เหมือนมันจะมีประโยชน์กับฉันละ เหมือนจะมีประโยชน์กับฉันละ แต่บางทีก็ไม่เข้าใจ เพราะอะไรรู้ไหม คุณยังไม่ได้จูนคลื่นให้มันตรงกับผมนะ ถ้าคุณจูนคลื่นให้มันตรง สมมติผมอยู่ตรงนี้ อืม นะ อ่า ไม่เอาคุณอยู่ข้างล่างหรอก อ่า คุณอยู่ข้างบนเดี๋ยวหาว่าว่ากัน อ่ะ เราคลื่นไม่ตรงกัน ผมพูดไปบางทีคุณก็ เอ้ย เหมือนจะสื่อได้นะ แต่ก็ มันขาดขาดอะ มันไม่ติดต่อกัน นักเรียนที่เรียน สิบห้า วันกับผม บางคนเป็นไง หลับ นะ การหลับสำคัญเนี่ย การหลับสำคัญที่สุด หลับข้ามวันง่วงมาก เพราะโดนจูนให้คลื่นมาตรงกัน มันต้องปรับหรือจูนใหม่หมดนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ตัวเราจริงๆเนี่ย ตัวเราอย่างแท้จริงเลยเนี่ย เรายังไม่รู้หรอกว่าคืออะไร จนกว่าเราจะเริ่มเปลี่ยน เริ่มเปลี่ยนจากการทำแบบเดิม เทคนิคของผม แรกๆเลย หลายๆคนเลย ทุกคนเลยดีกว่า ต้องเป็น เมื่อกี้ที่บอกว่าใครฟังเพลงซ้ำๆ ชอบทำอะไรซ้ำๆ ลองทำสิ่งใหม่ ผมนี่หักดิบเลยนะ ผมไม่ฟังเพลง ไม่ฟังเพลง โดยเฉพาะเพลงเศร้าๆ หนังเศร้าๆ ไม่เอา อะไรที่เป็นเศร้าๆ เพราะว่าชีวิตผมมันเศร้ามาก คุณไม่ คือหลายๆคนเห็นเราเนี่ย โอ้โห หน้าตายิ้มแย้มตลอดออกไปทำงาน แต่คุณไม่รู้หรอก เฮ้ย ทำไมเรารู้สึก มันเหมือนจะสดใส แต่มันก็ไม่สดใส ผมเริ่มเปลี่ยนเลยนะ เปลี่ยนคลื่นตัวเอง ไม่ฟังเพลงเศร้า ไม่ดูหนังเศร้า ไม่เสพเรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องตัวเอง ผมชอบพูดเสมอนะ แล้วก็ทุกอย่างเปลี่ยน นะครับทุกอย่างเปลี่ยน ตัวตนที่แท้จริงของคุณน่ะ เขากำลังอยากสื่อสารกับคุณแม้กระทั่งคุณดูผมอยู่เนี้ยตัวตนที่แท้จริงของคุณน่ะบอกให้ดูแต่ถ้าคุณเริ่มใช้สมองเขาจะมานั่งคิดวิเคราะห์หรือตัวคุณจะเริ่มวิเคราะห์แล้วว่าไอ้นี่มันเป็นอะไรมันพูดอะไรวะมันจะบางคนจูนไม่ได้ก็ปัดทิ้ง บางคนเนี่ยใช้ความรู้สึกล้วนๆพอใช้ความรู้สึกล้วนๆจะเข้าใจ จะรู้สึกมีพลังจะรู้สึกสดชื่นจะรู้สึก มีกำลังใจ เพราะจริงๆแล้วมันแค่พลังงาน นะ นะแค่พลังงาน เหตุการณ์ ที่มันเกิดขึ้นกับคุณทุกๆเหตุการณ์บนโลกใบนี้เลยเนี่ย มันคือสัญญาณ ผมพูดเสมอเลย คนที่คุณไม่ชอบและคนที่ไม่ชอบคุณก็คือสัญญาณเตือน นะสัญญาณเตือนก็คือ ถ้าพูดในเรื่องศาสนาพุทธ เจ้ากรรมนายเวร คุณเคยไปเจอหน้าใครแล้วไม่ชอบไหม รู้สึกไม่ถูกชะตาเคยไหม หรือเขาไม่ถูกชะตาเราก็ตาม คุณอึดอัดอะไรอย่างเงี้ย ก็คือคลื่นหรือพลังงานนั่นแหละ นะศาสนาพุทธเป็นเจ้ากรรมนายเวรเก่าเราเพราะฉะนั้นวิธีง่ายๆคืออย่าไปจูนให้มันตรง ออกมา ไม่รับรู้ปิด ปิดคลื่นปึ้ง เอาแล้วถ้าบอกเจ้ากรรมนายเวรแล้วพลังงานบุญกุศลที่เราทำล่ะ ฉันน่ะทำบุญเยอะแต่ทำบุญกับใครก็ทำไม่ขึ้น คำนี้เลย ใครเคยคิดว่าทำบุญแล้วทำไม่ขึ้นบ้าง ยกมือไม่ต้องยกเดี๋ยว พิมพ์เก้าหน่อย ผมยกมือเลยผมเคยทำบุญไม่ขึ้น นะ ทำดีไม่ได้ดีทำบุญไม่ขึ้นวันนี้จะสอนวิธีจูนหน่อย นะให้เอาสิ่งที่คุณทำแล้วเอามาใช้เลย ทำบุญปุ๊บใช้เลย ไม่ต้องไปรอทำบุญเผื่อชาติหน้าจะได้เกิดมาสวยมาหรอกใช้เลย ถ้าจูนขึ้นได้ด้วยหลักควอนตัมฟิสิกส์ถ้าจะเอาเรื่องเวรกรรมเรื่องพลังงานเรื่องภูตผีวิญญาณน่ะเอามาคุยกันน่ะ เอาวิทยาศาสตร์ไปใช้ควบคู่แล้วคุณจะเห็นว่าเฮ้ย ได้ผลว่า นะใครคิดว่าทำบุญไม่ขึ้นหรือแบบทำดีไม่ได้ดีทำดีมันได้ดียากเหลือเกินต้องใช้เวลานิดนึงนะ จะบอกเทคนิคให้ นะอ่าเก้าเก้านะอ่า บอกมาบอกมาผมคนนึง นะเรื่องเขาเรียกว่าอะไรอะ เมื่อก่อนเราไม่ได้จูนคลื่นให้มันตรงกับคลื่นบุญของเราอะนะ แล้ววิธีก้าวกระโดดคลื่นบุญคืออะไรอะ Quantum jumping คืออะไรอะ จะไปถึงตรงนั้นได้เลยโดยที่ไม่ผ่านด่านอะไรเลยต้องทำไง อ่า เก้าเก้าระดับ infinity ผมว่าคงไม่มีใคร เป็นคนใจดีเท่าผมหรอก อาจจะเรียกว่าใจดีหรือโง่ก็ได้นะ ขออนุญาตเล่านะครับ ผมมี ผู้ชายเนี่ยมักจะ รักรถ ของตัวเอง นะ ในมุมมองของผู้ชาย ผมเคย ให้เพื่อนนะครับ ยืมรถ ผมไปเนี่ย หกเดือน ตัวเองไม่มีรถใช้หกเดือน ถามว่าได้อะไรไม่ได้อะไรเลย รถผมไม่เคยมีรอยสักนิด เงาแวบตลอด หกเดือนที่หายไป รถชน กลับมาไม่เหมือนเดิม สิ่งที่ผมทำคือ เงียบ โอเค ไม่ว่า ไม่อะไร ปล่อยไป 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 บางคนก็บอกว่าผมโง่ บางคนก็บอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ ผมยอมรับแบบลูกผู้ชายเลย ผมโกรธครับ ผมแบบใจเต้นตึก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 เลย แต่มันก็แค่นั้นนะ เพราะผมใช้ Quantum jumping ผมก้าวข้ามก้าวกระโดดไปคลื่นอีกคลื่นหนึ่ง ทุกวันนี้ผมก็ยังไม่ได้รับการซ่อมแซมอะไรนะ ผมก็ยังทำของผมเอง ไม่ได้สนใจอะไร จำไว้ว่า มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ ทำบุญไม่ขึ้น ทำดีกับใครไม่ได้ดี ทำไม่ใช่ ไม่ใช่ ห้ามพูดด้วย จริงๆแล้วคุณแค่ไม่ได้จูนคลื่น ให้มันเป็นคลื่นที่ดี ตัวคุณน่ะ เพราะผมเริ่มเปลี่ยนตัวเองใหม่ ผมจูนคลื่นที่ดีใหม่ รอบกายผมก็มีแต่คนดีๆ เหตุการณ์ดีๆเข้ามา ไม่มีเหตุการณ์แบบนี้ ไม่มีคนที่เอาเปรียบ ไม่มีใคร เราไม่ได้หนีด้วย ผมยังอยู่ที่เดิม ทำตัวแบบอย่างนี้เลยเหมือนเดิม นะ เดี๋ยวเขาโดนเหวี่ยงไปเอง ไปไหนเอง เทคนิคก็คือ เวลาเราทำบุญน่ะ เราอะสมมติบุญเป็นคลื่นคลื่นหนึ่ง นะ หรือทำดีเนี่ยเป็นคลื่นเดียวกันเนี่ย บุญกับดีเป็นคลื่นเดียวกัน หรือว่าบาปอะเนี่ยถ้าใครเชื่อเรื่องบาปนะ หรือไม่ดีเนี่ย อ่า เป็นคลื่นเดียวกัน ก็บังเอิญตอนนั้นน่ะ ผมอยู่ในคลื่นนี้ครับ โอ้โห เจ้ากรรมนายเวรเยอะเหลือเกิน ชีวิตนี้ต้องไปสะเดาะเคราะห์หน่อยนะ ก็คุณอยู่ในคลื่นนี้ตลอด ทำไมถึงอยู่ในคลื่นนี้รู้ไหม วันๆคุณคิดถึงแต่บาป วันๆคุณคิดแต่เรื่องไม่ดี วันๆเสพดราม่าว่า นี่นะ มันมีพระเป็นอย่างนั้น นี่นะ มีคนทะเลาะกันแบบนี้ นี่นะ การเมืองนั้นตีกันอย่างนั้น ตีกันอย่างนี้ สื่อทุกสื่อเลย คนนั้นเป็นอย่างนั้น คนนี้เป็นอย่างนี้ ไอ้นั่นเงิน ไอ้นี่โกงแชร์ลูกโซ่ ไอ้นั่น คนนั้นจะเป็นยังไง ดาราคนนี้จะเป็นยังไง มีแต่อะไรก็ไม่รู้ โอ้โห ยุ่งเหยิง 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 จับต้นชนปลายไม่ถูก ไปอยากเผือก อยากรู้ ไม่กินไม่นอน ผมแบบ พอเราจูนมาปุ๊บ ผมจูนตัวเองให้อยู่ในคลื่นที่ดี ไม่ได้บอกแค่บุญหรือดีนะ แต่เรารู้ได้คลื่นที่ดีคืออะไร มีความสุข มีความรัก มีความเมตตา บางทีคลื่นดีๆของคุณอาจจะแค่รูปหมากับแมวก็ได้ นะ ไม่ต้องทำอะไรใหญ่ๆ พอจูนมาปุ๊บคุณมองเห็นเลย ผมมองเห็นตัวเองตอนนั้น เรื่องบางเรื่อง ขอ ขออภัยนะ เรื่องบางเรื่องเนี่ย กูต้องรู้ไหมวะ อืม ก็ไม่ต้องรู้ นะ ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดี ตอนนี้เนี่ยค่าเงินบาทมันอย่างนั้นนะ นำเข้าส่งออกมันไม่ได้ มันทำอะไรก็ไม่ขึ้น ไม่อย่างนั้น ไม่อย่างนี้ ผมบอกเสมอว่าคุณลองเข้าไปอยู่ในกลุ่ม ที่เขาซื้อขายอะไรที่มันรวยๆสิ รถซุปเปอร์คาร์ก็มีคนออกกันทุกวัน ทองก็มีคนซื้อทุกวัน ไม่งั้นร้านทองปิดกันแล้ว ไปต่างประเทศก็มีคนไปเที่ยวทุกวัน แสดงว่าที่เราเสพเนี่ย เรากำลังตีกรอบ ให้ตัวเองมีคลื่นอย่างนั้นเอง คลื่นของคุณตอนนี้มันยุ่งเหยิงมาก มันทำให้คุณนอนไม่หลับ นอนไม่หลับ กระสับกระส่าย แล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดมาเพื่ออะไร เพราะว่าเกิดมาไม่เห็นมีอะไรดี บางคนบอกเกิดมาเพื่อชดใช้กรรม บ้าหรือเปล่า บ้าหรือเปล่า เกิดมาเพื่อทำกรรมดี เพื่อทำอะไรให้มันดีให้มันเจริญขึ้นกับตัวเรา เกิดมาเพื่อตัวเองเนี่ยแหละ มาชดใช้อะไร นะ เกิดมาเพื่อทำดีให้ตัวเองเนี่ยมันมันเจริญขึ้นน่ะ เออ พอคุณเริ่มไปจูนขึ้นตรงนี้ บางคนเนี่ย ไปทำบุญนะ สร้างพระทุกที่เลย ทำทุกที่เลย กลับมาบ้าน นินทาเหมือนเดิม หงุดหงิดไม่พอใจ เครียดเหมือนเดิม ไม่ชอบเหมือนเดิม แล้วไหนอะคุณจูนคลื่นตรงกับสิ่งที่คุณทำไหม วิธีง่ายๆก็คือ คุณทำอะไรคุณก็คิดแต่เรื่องดีๆของคุณที่คุณทำน่ะ ไม่คิดมันก็ไม่มา เช่น บางคนอกหัก move on ไม่ได้ ก็คุณคิดถึงแต่แฟนเก่าอยู่นั่นแหละ คิดถึงแต่หน้ามันนะ จิตใจคุณวิ่งไปฟุบไวมาก ไปเกาะตรงนั้นละ มันก็ไม่ออก มันก็อยู่อย่างนั้นน่ะ เอาแล้วทำไมเขาไม่มีเยื่อใย ก็เขาไม่ได้เกาะยึดติดกับคุณจิตใจเขาไปใหม่แล้ว ไปนู่นไปนี่แล้ว หลักเหตุผลนะ เอาแล้วทำยังไงอ่ะ คุณต้องเข้าใจก่อน ว่ามันจริงแล้วมันอยู่จิตจิตคุณ คุณต้องดึงมันกลับมา ดึงกลับมาด้วยวิธีอะไร เข้าถึงคลื่นดีๆ แล้วคลื่นดีๆคืออะไร คุณต้องรู้ได้ด้วยตัวเอง เวลาเราทำดี เรารู้สึกดีแค่ห้านาทีแค่แหละในความเป็นจริง เราไม่สามารถทรงและรักษาให้มันยืนยืนระยะอยู่อย่างเงี้ยได้นาน จริงไหม แต่เวลาเราโกรธหรือเกลียด โอ้โห ฝังไปสิบปีก็ล้างแค้นไม่สายจ้า จริงไหม เพราะสภาพสังคมบอกคุณแบบนี้ ว่าสิบปีล้างแค้นไม่สาย โกรธเกลียดอยู่นั่นแหละ แต่ลองสภาพสังคมหรือสภาพแวดล้อมคุณบอกไปสิ ว่าให้เป็นอยู่ในคลื่นดีๆ ตั้งแต่เกิดคุณก็จะเปลี่ยนนี่แหละ เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่มันเป็นคุณอยู่ตอนเนี้ย มันไม่ใช่คุณเลย ที่เป็นคุณอยู่ตอนเนี้ย ที่สวยหรือไม่สวย ที่เครียดไม่เครียด ที่จนหรือรวย มันไม่ใช่คุณเลย คุณคือเดี๋ยวนี้ตอนนี้ ทุนเวลา สิบห้า ปีสร้างคัมภีร์ สิบห้า วัน อ่ะ โฆษณา ขั้นโฆษณา ที่ผมจะสอนสดในวันที่ ยี่สิบสี่ ไม่ใช่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ยี่สิบ แบ่งออกเป็น สาม อาทิตย์ นะ แบ่งออกเป็น สาม อาทิตย์ นะ จันทร์ถึงศุกร์อาทิตย์แรกเนี่ย จะย้อนกลับไปตอบคำถามหรือเพิ่มนะครับ เพิ่มคำตอบในคอร์ส สิบห้า วันแรกเมื่อปีที่แล้ว ส่วนอีก สอง อาทิตย์นะ คือจันทร์ถึงศุกร์นะครับ เอ่อ อีก สอง อาทิตย์ จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับควอนตัมฟิสิกส์ การพัวพันเชิงควอนตัมนะ แล้วอาทิตย์สุดท้ายเรื่องจิตวิญญาณ ไอ คิว อี คิว SQ ล้วนๆ เน้นๆ และมีนักเรียนหรือว่า เอ่อ ไม่ใช่สิ มี มีผู้ช่วยสอนมาอีก สาม ท่าน ราคาอยู่ สามพันเก้าร้อย บาท นะ สำหรับผู้ที่เคยเรียนแล้วนะครับ สามพันเก้าร้อย บาท เรียน สาม อาทิตย์ นะ <coughs> เรียน สาม อาทิตย์ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้เรียนนะครับ แล้วบอกว่าอยากเรียนนะครับ ก็ต้องผ่านคอร์ส สิบห้า วันแรก คอร์ส สิบห้า วันแรกเป็นคอร์สออนไลน์นะครับ เรียนเรื่องจิตสำนึก จิตใต้สำนึกนะครับ ก่อนนอนทำอะไร ตื่นนอนทำอะไร การเขียนบันทึก การนั่งสมาธิ การหายใจ คร่าวๆเนาะที่ผมพอจำได้นะ ใน สิบห้า วันแรกนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเป็นคอร์สออนไลน์ อยู่มีไฟล์วิดีโอ สิบห้า ไฟล์ เนื้อหาประมาณ สามสิบ ชั่วโมงนะครับ ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท แต่ว่าก่อนที่ผมจะเปิดสอนเนี่ย ไอ้ สามพันเก้าร้อย เนี่ย ผมลดนะครับ ยังลดราคาอยู่นะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ อ้าว แล้วทำไมคอร์สออนไลน์แพงกว่าสอนสด จริงๆสอนสดต้องแพงกว่าสิ ใครที่เคยเรียนกับผมแล้ว ไม่ว่าจะเดือนนี้ปีนี้ ต่อให้มีคอร์ส สิบห้า วันปีหน้าคุณก็จ่ายแค่นี้ครับ เพราะว่าคุณได้ปลดล็อก ปลดล็อกเรื่องของเรื่องสมมุติแล้ว คุณยอมจ่ายสิ่งสมมุตินะ สิ่งสมมุติก็คือ เนี่ย ไอ้เงินเนี่ย ที่คุณบอกว่ามีค่า แพงจัง มันแพงจัง จิตวิญญาณคุณมีค่า น้อยกว่าเงินเหรอครับ ถ้าคุณปลดล็อกเรื่องนี้ได้ โอเค รอบต่อไปผมก็นี่ แค่นี้ ค่าเน็ต ค่าไฟ ค่านมลูก นะ แค่นั้น เอาความจริงมาพูด เพราะว่าถ้าคุณยังรู้สึกว่าฉันเสียให้ไม่ได้หรอก คุณไม่กล้าแม้กระทั่งจะยอมแลกกับจิตวิญญาณของคุณ เพื่อที่จะทำให้ปลดล็อกเรื่องสำนึก แล้วคุณก็มาคิดว่า โอ้ ฉันน่ะ อยากมีบ้าน อยากมี iPhone ใหม่ คุณมองสิ่งมีค่าอะไรก็ไม่รู้ วัตถุอะไรก็ไม่รู้ ถ้าคุณไม่ปลดล็อกเรื่องนี้ มันก็จะกลายเป็นว่าฉันไม่ยอมจ่ายนะครับ ไม่ยอมจ่ายทั้งอะไร สิ่งที่คุณหามาได้ ไม่ยอมจ่ายทั้งความเพียร ลองผมบอกว่า สิบห้า วันเปิดสอนฟรีสิครับ ลงเป็นพัน แต่ไม่มีคนเห็นค่า นะ ไม่มีความเพียรพยายาม